สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาไปดู Monstera ที่เราปลูกไว้อันนี้1ปีกับอีกประมาณ3เดือนนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องก็แบบว่าใบใหญ่มาก ดูมือสิคะ ใบใหญ่มากๆ อันนี้เนี่ย อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ ของเขาที่ออกมา จริงๆเนี่ยเราเลี้ยงด้วยกากมะพร้าว แล้ววัสดุที่โปร่งมากๆค่ะ มีทั้งหินภูเขาไฟ มี นี่ ผสมกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดินเราจะต้องค่อนข้างโปร่ง เพราะว่าต้น Monstera เนี่ยเขาค่อนข้างจะชอบความโปร่งนะ ไม่ชอบความอับชื้น ฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เขา มีสภาพที่เต็มที่เนี่ยเขาก็จะฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เลย นี่แหละค่ะ คือการเลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุข แล้วก็ดูเขาเจริญเติบโตงอกงาม